ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมากับมีดพกนะครับของ Benchmade หรือ Benchmade นะครับผม ก็ตัวสีดำๆนี่ก็จะเป็นพวก Tactical นะครับ มีดเขาจะประมาณ ไม่ยาวมากนะครับ เท่านี้นะครับเล่มนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ แล้วก็ เจ้าของใหม่เนี่ยก็ ระบุมาว่าให้ลับคมเพิ่มนะครับ อันนี้ลับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบตัดให้ดูนะครับผม ก็จะมีตัดกระดาษแล้วก็ตัดหลอดนะครับผม เอ่อไม่มีรอยเลยนะครับผม ขนาดผิวดำนะครับ ก็เทคนิคก็เหมือนเดิมนะครับ ไอตัว หนังกับกระดาษทรายนะครับผม ที่ทำเป็นแผ่นๆ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ก็ตัวนี้เช่นเคยนะครับฝั่งหนึ่งผมเอามาแปะ แปะกระดาษทรายน้ำขัดเหล็กนะครับ เบอร์สักประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะหนังขนๆนะครับผม แผ่นเดียวกันนะครับผม ก็ บางทีก็เติมให้มันเนียนๆขัดให้มันเนียนก็คือบัตโซป้ายลงไปนะครับ แล้วก็เอามีดถูนะครับผม โอเคเสร็จแล้วล่ะครับ ลูกค้าต้องการคมกริบนะครับเอ่อแต่ร้านทำได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองส่งให้ดูก่อนว่า พึงพอใจหรือไม่นะครับ ตามคมเดิมนะครับ ไม่ได้แก้องศาใหม่นะครับ ก็แค่ดึงเกสรเรียงเข้าที่แล้วก็ ให้มันเนียนขึ้นนะครับ ให้มันตัดได้ดีขึ้นนะครับ อ่ะลองดูนะครับผม ใช้เวลารับนานหน่อยนะครับ อันนี้ ดี สอง นะครับผม รุ่นเหรอครับ รุ่นรุ่นรุ่น สักครู่นะครับ หนึ่งสามสามนะครับผม หนึ่งสามสามนะครับ อันนี้ Copy from China นะครับ ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ Copy from China นะครับ ครับผม ก็คล่องแคล่วครับ ก็ถ้าทำคล่องๆก็ขึ้นได้เลยนะครับ น้ำหนักดีนะครับ เปลี่ยนท่าได้จับดีนะครับ ไม่ลื่นนะครับ เเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับผม มีน็อตยึดสองตัวเป็น full tank นะครับ ชิ้นเดียวตลอดนะครับ ก็ใบยันโคนนะครับ ท้ายมีรูห่วงครับแล้วก็ไว้กระแทกได้นะครับ จับโอเคครับ จับดีครับ สองคมนะครับผม โอเคครับ เรามาตัดกันเลยครับ ไม่เสียเวลามาก เริ่มเลยนะครับ อันนี้คมด้านแรกนะครับผม พลิกนะครับ โอเค ประมาณนี้ ดึงออกมาตัดกระดาษให้ดูนะครับ พลิกด้านนะครับผม ผมว่าก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ตัดหลอดนะครับผม คมนะครับ แต่มันเบี้ยวไปซะก่อนนะครับผม โอเค ลงให้ดูนะครับ คมแล้วนะครับผม ก็ผมว่าประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะครับ คมกว่านี้มันจะเสียคมง่ายนะครับ เพราะเหล็กมันคงไม่ได้แข็งอะไรมาก เพราะมันเป็นของจีนนะครับผม โอเค เอ่อเขาระบุมาเป็น ดี สอง นะครับ มีโลโก้ชัดเจนนะครับ โอเค สวยครับ คล่องตัวครับ โอเค เดี๋ยวผมลองส่งงานลูกค้าดูก่อนนะครับ ก็ซองก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส เหมือนกันนะครับ ก็มีคลิปล็อกเข็มขัดให้นะครับ อารมณ์ประมาณนี้นะครับผม มีแป๊กรัดด้ามนิดนึงนะครับ ใส่เข้าไป มันก็จะนิดเดียวครับ ล็อกอยู่นิดเดียวครับ ทีนี้ถามว่าหกหล่นได้ไหมเหรอ ก็ถ้าเบาๆอ่ะ ก็คงไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าพอเหวี่ยงแรงปุ๊บหลุดนะครับ เขาถึงมีสายรัดมาให้ ตกเข้าไปนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ มัน มันไม่ได้รัดเต็มที่มากนะครับผม โอเค ทีนี้ไอ้สายตัวเนี้ยสามารถที่จะโยกเปลี่ยนด้านได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับ ว่าพกซ้ายพกขวา แล้วแต่เวลาปลดนะครับ ปลดก็เขี่ยออกนี่แล้วก็ดึง ดึงก็ต้องให้มันได้จังหวะก็นิ้วโป้งดันนิดนึงออกมานะครับ ตัวนี้ก็ใส่กันหนึบได้นะครับ ใส่เป็นฟองน้ำกันหนึบเทปฟองน้ำช่วยได้นะครับ ถ้าต้องการให้มันดูดแรงๆกว่านี้นะครับผม แต่แต่ผมยังไม่ทำให้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าลูกค้าเขาต้องการหรือเปล่า อ่าพอเอาออกมาปุ๊บก็อย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้ โอเค สนใจยังไงทักมานะครับ เอ่อ รับฟรีตลอดการใช้งานนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมทิ้งภาพนี้ไว้นะครับ โอเคครับ สนใจยังไงทักมาครับ เดี๋ยวลงคลิปลงอะไรไว้แล้วก็ให้ลูกค้าดูอีกทีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ